สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
เฮียวันนี้นะที่ฉันพานายมาที่นี่รู้มาทำไมเพราะวันเนี้ย
มาทำไม
เป็นวันศุกร์วันที่13ยังไงล่ะ
เฮ้ยแปลว่าพรุ่งนี้หยุด
ไม่ใช่มันไม่ใช่วันเสาร์หมายถึงว่าเนี้ยวันศุกร์เว้ย
เอาเหรอ
รู้ว่าพรุ่งนี้วันเสาร์อะวันเนี้ยวันศุกร์13อะเป็นวันที่ร้ายแรงมากเลยนายรู้เปล่าเป็นวันที่ฉันเคยได้ยินเรื่องหนึ่งนะวันที่ศุกร์13เนี่ยนะวันที่คล้ายวันนี้เลยอะวันที่ศุกร์วันที่13มีฆาตกรใส่หน้ากากนะชอบไล่ล่าฆ่าคนเว้ยสถานที่นั้นอะที่อุ้ยดูเหี้ยนมากฝนตกเลยมานี่เร็ว
ใช่เหรอ อ่ะ โอ้น่ากลัว
มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วโอ้ยฉันบอกแล้วว่าที่นี่เฮี้ยนจริงเนี่ยหมู่บ้านที่นี่แหละที่เขาล่ำลือกันว่าเคยมีฆาตกรอ่ะที่เคยมีคดีที่นี่แหละนายคิดว่าไงโอ้
ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้อู้
ฟ้าผ่าด้วย
บรรยากาศ
เนี่ยฉันจะเล่าให้นายฟังต่อนะว่าฆาตกรอ่ะเคยมีคดีที่นี่ด้วยเว้ยในหมู่บ้านแห่งนี้แหละนะเข้าใจปะ
อ่า
เห็นเขาล่ำลือกันว่าแถวๆนี้นะฉันบอกชื่อมันเลยการฆาตกรนั้นอ่ะมันชื่อว่าเจสัน
ว่า เจ
วอฮีนั่นแหละ
สันบอก โอ้ย
นี่คือชื่อของมันเว้ย
เราจะไม่โดนมันฆ่าเหรอ
แต่ว่าแต่นายห้ามนายแต่ว่าโหดูดิฟ้าร้องน่ากลัวมากแต่ว่านายบอกนายฟังฉันก่อนนะเว้ยนายห้ามพูดชื่อนี้ให้คนในบ้านได้ยินนะไม่งั้นเขาจะโกรธนายมากเลยนะเว้ย
โอเคคนรู้จักไม่มีใครอยู่
พอเขาต้อง อุ้ยบ้านนี้มันอยู่เพราะว่านายห้ามบอกชื่อนะนายให้คนในหมู่บ้านฟังเพราะเขาจะโกรธนายมากเพราะว่าครอบครัวเขาสูญเสียกับคนชื่อเจสันเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยเว้ยนะเข้าใจปะเพราะเขาบอกว่าเจสันอะมันยังมีชีวิตอยู่ด้วยอยู่แถวหมู่บ้านแห่งนี้แหละ
โอเคฉันจะไม่พูด โอเคงั้นเราเลยต้องมาทำคอนเทนต์และเราต้องหามัน
เพราะนั้นอะ ใช่แล้วเราเลยเดี๋ยวฉันตั้งกล้องก่อนแล้วกันนะนี่
ได้เลย
โอเคแล้วก็โอเค
มา
มาถ่ายคลิปเลยกัน1 2 3สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กับหมู่บ้านลึกลับนะครับหมู่บ้านที่ห่างไกลจากผู้คนมากเลยนะครับเป็นหมู่บ้านที่เขามีคดีกันว่าฆาตกรเนี่ยชื่อเจสันนะครับเคยมาฆ่าคนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับทุกคนวันนี้เราก็ทำการจะสำรวจบินโดรนทุกอย่างนะครับเพื่อที่ตามหาเจสันมาดูว่าวันนี้เราเจอเจสันหรือไม่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
วันนี้เราเก็บกล้องมาเอากล้องพังอุ้ยกล้องพังด้วยกล้องยังพังยังใช้ไม่ได้เลย
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ยเฮี้ยนจริงทุกคนครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรอฝนตกนะฮะเราทำการบินโดรนกัน เอาล่ะทุกคนครับตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะฮะแต่ว่ากว่าฝนจะหยุดเนี่ยก็ค่ำมากเลยนะครับแต่ว่าเราจะถ่ายทำต่อโอเคแค่นายเอารีโมทเร็วแล้วก็เอากล้องถ่ายตามฉันมาเอารีโมทมานี่คือรีโมทบินโดรนนะครับเอาโอเคเดี๋ยวถ่ายไปนะนี่อันนี้
โหมืดมากเลยเนี่ย ได้ เนี่ยได้ มาไทยอยู่
คือรีโมทบินโดรนนะทุกคนเราจะไปบินโดรนกันแล้วก็เพื่อตามหาเจสันกันวันนี้ฉันลืมบอกนะฉันจะไม่ขออนุญาตหมู่บ้านแห่งนี้เลยนะเว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องแอบถ่ายนะโอเคชึบโอเคครับทำการเราจะบินโดรนกันเลยนะทุกคนปึ๊บโอเค
เอ้า โอเค
เราจะเอาโดรนขึ้นเลยนะทุกคนครับเราจะมาหาว่าเจสันเนี่ยมาอยู่ที่นี่หรือเปล่านะทุกคนแถวหมู่บ้านแห่งนี้นะไปเลยเจ้าโดรนไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยทุกคนเคียะนายเห็นเหมือนฉันไหม
ฉันเห็น
เฮ้ยนั่นไง นี่นายเห็นเหมือนฉันไหม
บันได
เอ้ยนั่นมันเจสันจริงๆด้วยทุกคนดูดิฆาตกรใส่หน้ากากใช่เฮ้ยมันกำลังทำอะไรอ่ะเดี๋ยวนะฉันจะเลี้ยวซ้ายบินดูกันชึบ
ใช่เหรอ อะไรอะ
ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันคนหรือเปล่าเคียะ
คนเหรอคนหรือ
คน มันมองมาทางนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปถอยออกถอยออกถอยออก
โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนครับนายคิดว่าไงนายคิดว่าเจสันของจริงไหมหรือว่าเป็นแค่การคอสเพลย์
ฉันว่าของจริงแหละโอ้โห
นายเห็นไหมดูดิโอ้ยเดี๋ยวโอเคเจสันเข้าบ้านไปแล้วเห็นไหมเนี่ยนี่
ดูดิดูดิ
คนนะเนี่ย
คนหรือหุ่น
คนจริงๆนี่แหละคนตากแดดโอ้โห
โอ้โห
เจสันมาจับคนมาตากแดดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยคนโหด
โอเคชันละ
ฉันว่าเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่ากลับเอาโดนกลับก่อนเดี๋ยวโดนพัง
โดนครับโดนครับโดนครับ
ไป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 โอเคเอ้ยโดนโดนโดนโอ้ย
อุ้ย
อุ้ยพังเลยโถ่เอ้ยแล้วหลักฐานที่เราเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับนายถือกล้องนายวางกล้องวางกล้องไว้วางกล้องวางกล้อง
เลย โอเคมากล้อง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 
วางกล้องวางกล้องโอเค
เอ้นี่
ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้เราเจอเจสันจริงๆนะครับทุกคนในบ้านลับนะฮะเดี๋ยวเราจะเฮ้ยเอาไงดีวะเราจะไปเราไปตะลุยเลยไหมไหนๆเราก็มาถึงนี่แล้ว
เอาไงดี เอาไหมล่ะไปหรือเปล่า
ได้เลยโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะทำการไปถ่ายทำบ้านเจสันจริงนะครับเรามาดูกันว่านั่นเจสันตัวจริงหรือไม่นะครับหรือว่าเป็นการคอสเพลย์เฉยเรามาดูกันว่านั่นคือฆาตกรตัวจริงหรือไม่อยากจะรู้จริงๆทุกคนอยากจะรู้เหมือนกันใช่ไหมไปดูกันเลยทุกคนกดไลค์ด้วยเผื่อเราตายโอเคถือกล้องทุกกล้องเลยโอ้ยโดนเราพังแล้วชิบหายแล้วไม่เป็นไรมีตัวสำรองอยู่ไปเพื่อนไป
ใช่ ไป จริง
ที่ฉันบินโดรนแล้วฉันเจอมันอ่ะฉันได้ใช่ปะ
ฉันเห็นอยู่
นั่นแหละ เดี๋ยวโอเคครับทุกคนเดี๋ยวฉันถือกล้องก่อนเดี๋ยวฉันถ่าย vlog ก่อนเดี๋ยวถือกล้องก่อนโอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่สถานที่ที่ผมเจอเจสันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะฮะเรามาดูกันแต่สถานที่ตรงนี้ผมไม่เคยเห็นในแผนที่ด้วยนะครับแผนที่ของเมืองเราผมคิดว่าอาจจะเป็นบ้านลึกลับของเจสันก็ได้นะครับเฮ้ยยังไงพยานนั่นศพหรือเปล่า
ได้ ใช่ใช่ โอ้ยโอ้ย ศพจริงด้วย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องไปดูแก้ว่าของจริงหรือของปลอมทุกคนคิดว่าของจริงหรือของปลอมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับโอ้ยตอนนี้แต่ถ้าคลิปนี้เผยแพร่ไปแสดงว่าพวกเราสองคนก็ยังมีชีวิตรอด
ไป ใช่ครับ อยากรออยู่แต่ถ้าไม่เผยก็
ใช่ เราตายกันแล้วนะครับทุกคนใช่โอเคครับทุกคนอุ้ยบ้านแถวนี้มีเลือดด้วยครับนายเห็นปะ
ลาก่อน โอ้โหเลือดจริงป่าวะหรือซอสมะเขือเทศ
ดูดิ ดูดินายเห็นไหมดูดิมีคนทุกคนครับดูฮะนี่ครับนี่เราถ่ายเดี๋ยวฉันถ่ายไว้ก่อนนี่ทุกคนเห็นไหมครับ
ถ่ายเป็นหลักฐานถ่ายเป็นหลักฐานด้วย
อันนี้คือ กลิ่นศพจริงๆนะเนี่ยเคยะ นี่มันโอ้มันจับคนแขวนไม้อย่างนี้เลยเนี่ยโคตรโหดเลยนายเห็นปะ
โหดโหดมาก
โหดมากโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านกันแล้วนะครับเคยะต่อไปนี้ฉันว่านะเราต้องควรเก็บเสียงกันแล้วอ่ะ
ๆได้
พอไหม
เปิดเบาๆนะเปิดประตูเบาๆเบาๆไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
ชึบ มาเข้ามาเร็วๆ กลิ่น เลือดเต็มไปหมดเลยว่ะเคยะ
เหม็นวะ
กลิ่นเหม็นมากใช่ถือกล้องก่อนโอเคครับตอนนี้เหมือนเราจะเข้ามาข้างในแล้วนะครับแต่ผมยังไม่เห็นวี่แววของเจสันเลยนะครับเจสันวอฮี
มันเหม็นมาก หรือว่ามันนอนแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าเจสันน่าจะเป็นคนจริงแล้วนะครับเพราะว่าเจชิปเปกล่ะ
ไม่ อะ
นี่แล้วครับ
ไป
ไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบนเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจสันมาตามมาทุกคนเฮ้ย
มันดัก
มันมองหน้าเราไปเร็ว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 เฮ้ยเดี๋ยวมันปาค้อนมาเฮ้ยหาที่หนีครับห้องนี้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 เพื่อนห้องนี้เร็ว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 
มันจิค้อน วาย ไปเพื่อนตรงไหนห้องไหน ที่ไหนตรงไหน
ห้องนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอเค
ตั้งสติตั้งสติทุกคนครับโอเคเฮ้ย ทุกคนครับตอนนี้ผมกับเคียวยะเนี่ยกำลังหนีมาเมื่อกี้เราเจอเจสันของจริงทุกคนครับตัวมันใหญ่มากใหญ่กว่าที่เราเห็นในโดรนเยอะเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับ จริงครับทุกคน
เฮ้ยใช่ครับตอนนี้ผม เคียวยะฟังฉันนะเว้ยตอนนี้เราไม่ต้องถ่ายทำอะไรได้เสียงเท้าไหม
มันเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว
นี่ถึงแล้วไหม
ฉันได้ยินเบาๆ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 เดี๋ยวมันได้ยิน
เหมือน มันกำลังเปิดประตูตามหาเราอยู่ทุกคนครับแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ห้องนี้แน่นอนโอเคตอนนี้นะครับผมกับเคียวยะเนี่ยจะไม่ถ่ายทำอะไรแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะถือกล้องไปเรื่อยแต่เราจะไม่ถ่ายทำแบบว่าเป็นแบบเป็นพิธีกรรม <laughs> เป็นแบบอะไรนะเป็นแบบทางการพิธีกรทาง
พิธีกรพิธีกร
เงียบไว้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  มันมองไม่เห็นเรา ดีแล้วดีแล้วดีแล้วมานี่มานี่มานี่เอ้ยเอ้ยมานี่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 โอ้โอ้โอ้มานี่เร็ว ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เฮ้ยโอ้ย
โอเคโอเค
โอเค เงียบไว้ เงียบไว้ ห้ามขยับห้ามพูดเงียบไว้ห้ามขยับไปนิดเดียวเงียบไว้โอเค ตอนนี้ว่าเหมือนเราจะไม่ได้เสียงเท้ามาแล้วทุกคนครับโอเคตอนถือกล้องก่อนแล้วกันตอนนี้ผมกับเคียวยะเนี่ยจะไม่ถ่ายทำอะไรที่แบบเป็นจริงเป็นจังนะครับทุกคนเราจะถือกล้องเฉยๆแล้วเราก็จะวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้นะครับทุกคนเฮ้ย แต่เคียวยะแต่ยังเห็นเฮ้ยเอางี้เคียวยะเห็นบ้านหลังนั้นปะเราไปแอบบ้านหลังนั้นไหม
เออ ได้
รู้สึกว่าเราต้องลงชั้นแรกเพื่อนชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรกเดี๋ยว
ไปเฮ้ย
แอบไว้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 
บอกมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นเดี๋ยวพอมันเดินมาปุ๊บเราสวนได้ปะเราสวนทางได้ปะ
ไม่มีเรา เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป
ไปชั้นแรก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 
จะแรกจะแรกจะแรก
ลงมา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 ไปเร็ว มันตามมาอยู่ไหมมันตามมาอยู่ไหม
ไม่ตามไม่ตามเราวิ่งไปมาก
กูโดดลงแล้วเฮ้ยลงมาแล้วเพื่อนเฮ้ยทางออกอยู่ไหนรู้เลยไหมเนี่ยมาเร็วลงมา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 
ไป นี่ ทางนี้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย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 ลงมาแล้วเพื่อนข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ผ่านทางนี้ด้วยไป
เฮ้ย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 โอเคเดี๋ยวแอบห้องนี้ก่อนโอ้โหศพ
โอเค
แอบไว้โอ้พี่เจอน้ำเน่าโอ้โห
โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้นะครับทุกคนผมกับเคยะเนี่ยได้ทำการมาห้องอีกบ้านหลังนึงนะครับไม่รู้ว่าเจสันมันจะตามมาเจอพวกเราหรือเปล่าตอนนี้เราขอแอบที่นี่ก่อนพักเหนื่อยก่อนนะเฮ้ยเเคยะฉันว่าจะฉันค่อยถ่ายทำต่อว่ะฉันขี้เกียจถือกล้องแล้วว่ะมันวิ่งหนีลำบากอ่ะโอ้ย
เออใช่ใช่ มันหนักเว้ย
ใช่โอ้ยโอ้ยตอนนี้มืดแล้วด้วยเคียะ
อะไร
เจสันมันกำลังมองเรา มันกำ
ไป
ลังมองเรามันกำลังลงมา
มาก็ไปดิ
มาเร็วหนีขึ้นข้างบนกันเพื่อนโอ้ย เฮ้ยเพื่อนทางนี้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 
ไม่มีที่แอบไม่มีที่แอบ
ทางนี้ทางนี้นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเจสันเจสัน มันเข้าบ้านมาแล้วเพื่อน
เออ
ทำไงดีทำไงดี
ไปไหนไปไหนไปไหน
เฮ้ยแอบก่อนแอบก่อนเผื่อมันไม่รู้ว่าเราอยู่บนนี้เผื่อไม่รู้เดี๋ยวฉันนี่ตรงนี้มีรูตรงนี้มีรูมองอยู่เผื่อมันไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างบนเฮ้ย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 มันมาไหม
อยู่ไหนวะ
ในสองนี่อุ้ยเห็นแล้ว
ฉันดูอยู่ฉันดูอยู่
มันเห็นเราเพื่อน
ไม่เห็นเรา
มานี่มานี่
ไปไหนไปไหนทำเลยทำเลย
นี่เร็ว เอ้ยเอ้ยมานี่เพื่อนลงมาเร็วกลับทางเดิมมาทางไหนกลับทางนั้นเลยเพื่อนเฮ้ย
ไป ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราจะกลับบ้านยังไม่ได้ว่ะมันยังไม่เช้าเลยอ่ะเราควร
เออมัน
หาที่แอบก่อนนะเพื่อน
ได้
เห็นหน้าไหมนั่นน่ะนั่นน่ะเร็วเร็ว
เฮ้ยบ้านมันอยู่จะไอ้นี่ด้วย
บ้านกลางทะเล
เออไป
เราตรงนั้นมีเรือด้วยเราเพราะนั้นเราขี่เรือแล้วไปบ้านหลังนั้นก่อนไหมก่อนที่รอเช้าก่อนอ่ะมาเร็วเพื่อนมาเร็ว
เออไป
ขึ้นมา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 ไป งั้นเราแอบบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันนะฉันว่าบ้านหลังนี้น่าปลอดภัยว่ะ
ได้
มาชุบมาเร็วขึ้นมาเร็ว
เอาจมน้ำกูจมน้ำ
เจสันมันว่ายน้ำเป็นปะวะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมาเข้ามาแอบลง
ไป
เข้ามา แอบชั้นแรกก่อนแล้วกันโอ้ยฉันว่าที่นี่น่าจะปลอดภัยว่ะถ่ายไว้หน่อยแล้วกัน ทุกคนครับตอนนี้ผมสองคนก็ยังมีชีวิตรอดกันอยู่นะครับแล้วก็พวกผมสองคนเนี่ยมาแอบที่ที่นึงนะครับที่คิดว่าเจสันน่าจะเคยะ
อะไร
มันตามเรามาแล้วมันกำลัง
โอ้โห
ลุยน้ำมาหาเราแล้วเคยะ
มัน
นี่แล้ว ลบไปเพื่อน
ไป ไหน
ขึ้นไปไหนดีไปไหนดีเขาบอก
ชั้นบนนะ ชั้นบนไม่มีอะไรเลยชั้นบนไม่มีอะไรเลย
นาย เอาไงดีเอาไงดี
อะไรว่ามีอะไรบ้างวะที่นี่เฮ้ย
ข้างนอกมีไหมข้างนอก
มันมีทางอะไรไม่รู้มีทางอะไรไม่รู้
เฮ้ยเจสันมันอยู่ไหนวะเจสันมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ทางนี้ไหนอยู่ไหนไหนอยู่ไหนทางนี้
ไหน เอ้ยโอ้ทุกกระจกแบงเลยไหนพาไปเร็วพาไปเร็ว
ตามมา
ไหน
ฉันจะหลุม
หลุมอะไรเพื่อน
ไป ปุ๊บ
เฮ้ยหลุมอะไรวะเนี่ยไป
ไปทางคนนี้
เฮ้ยเพื่อนนี่มันที่ไหนเนี่ยนี่รู้สึกมันจะเป็นห้องกระจกใช่ไหมเนี่ย
ไป ฉันน่าจะ
ห้องกระจกเพื่อน มันกำลังขุดกระจกเข้ามาแล้วเพื่อนหนีแล้วไปแล้ว
เราต้องรีบไปเข้า
เฮ้ย มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเจสันน่ะไปแล้ว มันเดินตามมาแล้วเพื่อนมันเดินตามมาแล้ว
อะไรวะห้อง มันได้ใส่รหัส
เฮ้ย 3 3ตรงนี้มีเลข
อะไร
2เฮ้ย
สองอันนี้
มันเดินมาแล้วเลยมันเดินมาแล้ว2 1
อะไรวะมันคืออะไรวะ
2 1 3
ไม่ใช่มันมีเสาอะจำนวนเสามันเป็น
3 2 1 ถึงเสา
4 1 6เหรอ
ไหนยังไงวะยังไง
1 2 3 4 5 6 มาตรงนะ 4 1
อ๋อเสานี้เหรอ 1 2 3 4 5 6 6 6เพื่อนมาแล้วเร็วเร็ว
4 1 6 ไม่ใช่
4 1 6เร็วเร็ว
3 1 6ใช่แล้ว
เอ้ย3 1 6ไปเร็วไปปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้ปิดตี
เร็ว
เอ้ยสวยสวยเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยนายใส่เลขแล้วไปอ่ะเมื่อกี้
ฉันน่าจะ3 1 6หรือ4 1 6ก็ไม่รู้ฉันไม่แน่ใจอะไรวะที่นี่มันแบบโอ้โห
โอ้ เพื่อนมันเดินตามไปแล้วเพื่อน
เร็วเข้า เราต้องรีบหาของ
หาของหาของหาอะไรอ่ะ
อะไรวะมันคืออะไรอ่ะ
มีอะไรหา
มีอะไรวะในกล่องอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวในกล่องนี้มีอะไรอ่ะ
ไหน ไหนเพื่อนเฮ้ยมันเป็นกระจกจริงด้วยทำไมมันใสๆอ่ะมองไม่เห็นเลย
นายเก็บมาดิ
โอ้เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่มันเป็นกระจกมองไม่เห็นนะมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้
เร็วเข้าเร็วเข้า
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วมันนึงกำลังเก็บอยู่โอ้นี่ไงอ๋อกระจกมันใสมากเพื่อนมันใสเหมือนกับกองเลยมองไม่เห็นเลยอ่ะไปนึงไปนึง
เร็ว เดี๋ยวฉันช่วยเก็บ
โอเคช่วยเก็บหน่อยช่วยเก็บหน่อยไปเพื่อนต่อกระจกต่อกระจกเลยต่อกระจก
ไปเลยมันมาแล้ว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 
ต่ออยู่ต่ออยู่ไปนึงไปนึงอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
เร็วมันมาแล้ว
โอ้ ยไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปแล้วเพื่อน
เร็ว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 
ไปอยู่ไปอยู่โอ้ยโอ้ยชุบเพื่อนต่อเร็วต่อเร็วกระจกทั้งหมดเพื่อนต่อเร็วต่อหน่อย
ไปไปหลบหน่อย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 
ต่อหน่อย ได้ หลบยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เดินไปเดินไปเดินไป เดินไปเดินไป
เดินอยู่เดินอยู่
ได้ไปได้โดดได้ไม่โดดไม่โดดไม่โดดใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาต่อโอเค
ไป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 
เร็วมันตามมาแล้วเพื่อนมันตามมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วไปโดดโดด
ไม่โดดไม่โดดกูไม่โดดต่อเร็ว
เอาไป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 เร็ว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 
ไปแล้ว มาแล้วเพื่อนต่อมาต่อมาไปเร็ว ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
ไป
เพื่อนห้องอะไรเนี่ยโอ้เพื่อนลาวาผูเลยว่ะ
โอ้ยระวังนะระวัง
เราโดดไปชึบโอ้ยโอ้ยชึบโอ้ยอะไรวะเนี่ยติดมือมาชึบ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ชึบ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 
ปุ๊บ
เพื่อนใหญ่มุมใหญ่มุมไปนึง
ปุ๊บ
โอเคเรียบร้อยขุดเรียบร้อยแล้วเรียกวาง
ไป เดี๋ยวห้องอะไรวะ
นี่วางกับดักแม่งเลยเอ้ยห้องอะไรเนี่ยห้องเชือดเพื่อนห้องเชือด
เออมันมาแล้วหาที่
แอบก่อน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 นายก็หาที่แอบเลยนะหาที่แอบเลยฉันแอบตรงนี้โอ้ยโอ้ยเงียบไว้นะเพื่อนเงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้นะให้มันเดินผ่านไปก่อนแล้วเราเขาออกมาเฮ้ยเพื่อนมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วเจสัน ของจริงด้วย เดินไปเถอะเดินไปเถอะอย่าเจอพวกเราเลยนะเดินไป เฮ้ยฉันขอให้นายปลอดภัยนะเพื่อน ไปยังอุ้ยกำลังตามหาตรงประตูด้วย กำลังหาตรงประตู เฮ้ยจะขอให้นายปลอดภัยนะเพื่อนเฮ้ยกำลังเดินไปแล้ว กำลังเดินไป โอเคเฮ้ยเฮ้ยเดินผ่านไปสักที
ฉันอยู่นี่
เฮ้ยโอ้ยไอ้นายได้ไงอ่ะชุบ
ไง น่ะปีน
โอ้ยโคตรเนียนเลยไปเร็วเพื่อนกลับทางเดิมเดี๋ยวไปเจะสั่งไปแล้วไปหาทางออกเถอะไปเร็วไปเร็วไปเร็วชุบชุบ
ไง ไป ปึ๊บ
โอ้ยโอ้
เฮ้ย
ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนายลงมาเร็วนายลงมาเร็ว
อะไร กูล่วงด้วย
ดูดิ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย ไม่รู้ห้องลับเพื่อนมีซ้ายกับขวาไปทางไหนดี
โอ้ นายไปซ้ายหรือฉันไปขวาได้
โอเคชุบไปแล้วเพื่อนแยกกันชุบแล้วเราแยกกันทำไมวะเนี่ยเพื่อนนายต้องกดไอ้นี่ฉันว่ะไอ้เนี่ย
โอเค โอเคได้นี่
กดหน่อยกดหน่อยกดเลยโอเค เดี๋ยวฉันแตะอีกอันนึงเดี๋ยวฉันแตะจกนะแล้วนายรีบกดอันนึงนะ
นายเกาะโอเคนะ
1 2 3ชุบก็โอเคอีกอันนึงด้วย
โอเค
เดี๋ยวฉันต้องยังไงดีวะเนี่ยรู้ละ
นายเกาะนะ
ชุบ ปุ๊บโอเคผ่านแล้วเพื่อนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาเร็วมาเร็ว
โอ้สุดยอด โอเค
ชุบไต่กำแพง โดดไปฉันโดดผ่านแล้วโอเค
โอเคนายเปิด
ได้
ด้วย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วโอเค
โอเค
ชุบ
โอเค
โอเคตรงนี้มีปุ่มด้วยมีปุ่มด้วยมีปุ่มกุญแจอะไรไม่รู้
โอเคสวย มีเปิดเก็บโอเคเก็บให้
ไต่จกไต่จก1 2 3ไต่จก โอเคสวย
โอเค
ไปต่อเลยเพื่อนบ่อยนะไปโอเคต่อจากต่อของฉันชุบโอเค
โอเค ไป
ชุบมาชุบโอเค ชุบ โอเคผ่านแล้ว
โอเค
ไปให้เปิดประตูผ่านเดี๋ยวจะเปิดประตูให้เพื่อนรอกันโอเคเข้ามาเพื่อนมา
โอเคไป
โอเคสวย
เอาเจ้าสามมันไม่ตามมาแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนไปทางนี้ต่อ
ไป
เฮ้ยทางนี้อะไรวะเนี่ยโอ้กำลังเต็มหมดเลย
โอ้โห ระวัง
หนามเพื่อนมันเป็นหนามมาเร็วชุบชุบชุบโอเค
ฮุบ
โดนมาเพื่อนโดนมาโอเคชุบ ได้อยู่ ชุบชุบ
ฮุบ
ชุบโอเคเพื่อนเฮ้ย
ฮึบ เอ้ยนายไปแล้วเหรอ
เราขึ้นมาเร็วเรารอดแล้ว
เรารอดแล้ว
วู้ นี่เราอยู่ในป่าไหนวะเนี่ยไม่รู้ไปหาทางกลับบ้านกันไปกลับบ้านกันดีกว่า
หาทางออก โอ้ไม่มีทางออกแล้วปิดตรงไหนแล้วกันนะ
นี่ทาง ปีนได้เลยเหรอเอานายปีนก็ปีนวะโอเคไปเพื่อนไปกลับดีกว่าไป
ฮัลโหล กลับ
โอ้ยไปโอเคทุกคนนั่นเดี๋ยวผมสองคนน่าจะรอดแล้วผมขอกลับบ้านก่อนนะครับไม่รู้จะสั่งไปไหนแล้วปล่อยไปเถอะไปเร็ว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 
ไป